สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Stardew Valley นะครับผมในวันที่ 14 นะครับเป็นวันอาทิตย์นะฮะ หลังจากที่เราได้เงินมา 2,000 แล้วก็ อีกนิดเดียวก็จะถึงเวลาเอ้ย โอ้ my god โอ้เมื่อกี้กำลังจะพูดอะไรนะแต่ตอนนี้จำไม่ได้แล้วตอนนี้รู้แค่ว่าโอ้โหอย่างนี้ต้องเก็บก่อนละ <laughs> ขออนุญาตครับผมเสร็จผมแล้ว ผมไม่มีสีทองเลยเหรอ ขายให้หมด ขายให้หมด นะอันนี้ปลูกได้ไหมเอ่ยแต่ว่าเมื่อครั้งที่แล้วนะผมเราสามารถที่จะสร้าง นี่ไงสปริงเกอร์ได้แล้วเราต้องลงเหมืองอยู่ดีอะทุกคน เราต้อง อย่าเพิ่งปลูกตรงนี้ก่อนเพื่อว่าเราจะได้ไม่หมดแรงนะฮะในอนาคต จริงไหมจริง โอเคเรามีของครบแล้วอันนี้คืออันนี้ก็มี อันนี้โอเควัตถุดิบตัวนี้ครบแล้วอันนี้เดี๋ยวเอาไปยัดด้วยส่วนอันนี้ให้เฮลี่นะครับวันนี้เป็นวันเกิดของเฮลี่ใครยังจำได้ไหม ใช่ไหมโยโกะ นี่ฉันรดน้ำให้แกแล้วนะวันนี้แกจงดีใจนะแล้วฉันไม่ตั้งคำถามแล้ว <laughs> โอ้ได้เลยเจ้าดอย แล้วก็อันนี้มันขายด้วย หนึ่งอันอันนี้น่าจะปลูกฤดูนี้หรือเปล่าโอ้ฤดูนี้จริงด้วยสตรอเบอรี่นะครับ ไม่รู้ทันไหม14 วันละ แล้วก็ รดน้ำก่อนครับทุกคน โอเคเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่รดน้ำเสร็จแล้วก็จะไปซื้อ กระเป๋ากับอันนี้ครับ ยัดของตรงกลางครับ bundle ครับไป เรียบร้อยโอเคเก็บของก่อน เราเหลือ stamina เยอะอยู่นะไปลงเหมืองได้อยู่นะเนี่ยถ้าไปต่อเฮ้ยเอาไปด้วยสิโอ้โหสมชาย เองนี่ลืมตลอดเลย <laughs> เรามีกระเป๋าไง ลงเหมืองได้โยโกะวันนี้เดี๋ยวฉันจะไปลงเหมืองแล้วนะฝากเฝ้าบ้านด้วยล่ะได้เลยครับเจ้านายนี่เป็นไงเฮ้ยหมาซื่อสัตย์ใช้ได้เลย <laughs> โอเคอุ้ยโอ้โหมีของป่าด้วยเก็บของป่าแป๊บนึงโอเคทางแพะทางผ่านทางแพะทางแพะอะไรล่ะ อุ้ยโหเต็มมาดิ ต้องเอาไปซื้อกระเป๋าก่อนโอเคกระเป๋า 2,000 นะครับข้างหน้านี้ ไปเร็ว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 ร้านเปิดหรือยังวันนี้วันอาทิตย์ด้วยน่าจะไม่ปิดเปิด9 โมงอุ้ยมีคนขอความลึกทุยใครแย่งพูดมามีคนขอความช่วยเหลือนะครับเขาต้องการอะไรอ่ะปีแอร์นะครับเขาอยากจะได้แคปเหรอโอเค หาได้จากไหนแต่ไม่รู้ขออนุญาตซื้อกระเป๋ากันครับ ปีแอร์มาซื้อกระเป๋าครับผม เย้ มี24ช่องแล้วแล้วก็ได้ไหม20 อันโอเคครับผมเฮ้ยทักทายคุณปู่ก่อนคุณปู่ คุณปู่ อ๋อไม่หนาวหรือไงพวกเขาไม่ถักเสื้อผ้าสเวตเตอร์เหมือนแต่ก่อนแล้วเหรอ เฮ้ยอ้าว <laughs> คุณปู่บ่นอะไรเนี่ย ไม่ถักเสื้อผ้าไม่ถักเขาเรียกว่านะ ถอกข้างบนข้างบนข้างบนโอเคดูผิด นี่ดุกดิกดุกดิก เย่ <laughs> ไม่ใช่เย่แบบเย่แบบดีใจเย่ อุ้ย speed growth โอ้ไว้ใช้รอบหน้าได้เลยนะเนี่ยเดี๋ยวรอเปลี่ยนฤดูเดี๋ยวใช้ต้นฤดู เพื่อที่จะให้ทำแบบไวขึ้นหรือว่าเราใช้เลย ก็ไม่ดีใช้เลยก็ไม่แย่นะปลูกอันนี้ให้มันได้อันนี้ก่อนเพราะว่าอันนี้คือฤดูมีแค่ฤดูนี้เท่านั้นเป็น ผักหัวนำจะเป็นสีทอง ไม่งั้นเราจะไอ้นี่ครับ มันจะเฮ้ยก็ดีนะถ้าสมมติว่าช่วงต้นเกมเรา ผักโตไวขึ้น 10% ใช่ไหม เราก็จะนี่ได้ ฟาร์มเงินได้จากการปลูกผักไอ้ผักอันนี้ครับมันเป็นถ้าเรา co-op กันได้เนี่ยนี่เลย speed up มาดินะ โอเคเอ้ยเดี๋ยวนะลืมใส่อันนี้ด้วยร้านไหนอ่ะ อ๋อนี่ไง หอย เรียบร้อยที่เหลือก็เป็น แฮร์รี่นะครับเดี๋ยวจะไปหาแฮร์รี่ก่อนโอเค แฮร์รี่อยู่ที่ไหนอยู่ตรงกลางเลยเฮ้ยสวัสดีครับแฮร์รี่ เฮร์รี่งุ้ยให้ของขวัญวันเกิดฉันเหรอ ชอบมากเลยล่ะ พี่สาวฉันเนี่ยแปลกคนบางทีก็คิดว่าพวกเราเป็นพี่น้องกันจริงๆหรือเปล่าเนี่ยอ้าว นี่ไงลงไปที่ชั้นที่ล่าสุด15นั่น มันต้อง15แล้วล่ะ อุ้ยโอ้รอบนี้เราดวงดีไหม ลงเลยแล้วกันนะทุกคนคือว่าจะได้ไม่เสียเวลา โอเค อันนี้เราขายไปรอบนั้นเพื่อทำกระเป๋าเราต้องใช้เยอะอยู่ โอเคค่อยขุดไปเรื่อยๆเอ้ยทางลงเลยแล้ว กดผิด ผมกดผิด โห เฮ้ยต้องรีบฟัน มันจะเป็นหนอน โอ้โหมันเป็นหนอนละ โอ้ยโอ้โหมันตีไกลมันตีไกลอยู่นะมันตีไกลอยู่ มาเลยไอ้หนอนแมลงโอ้ย โอ้ย นี่ไงเรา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 ยังไง ยังไงหืม <laughs> โอ้ยโอ้โหทุกคนเหม็นเขียวมาแล้วว่ะ เหม็นเขียวอ่ะ เฮ้ยไม่ได้ละ เฮ้ยเหม็นเขียว เหม็นเขียว หมดแล้วหมดแล้วไปดีกว่า อย่ามายุ่งกับฉัน ลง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  โอเคแล้วไปนะตรงนี้ ไม่เอานะเหม็นเขียวตัวนี้ไม่เอานะ อู้ได้แร่ควอตเต็มเลย ขายได้นะเนี่ย ถ้าเราไม่อยากเก็บไว้แล้วก็อุ้ย ฮาร์ดวูดก็ได้มา อุ้ยโอ้โห อันนี้ก็ดีอันนี้เก็บไว้ใช้รอบหน้า อุ้ยโอเคตีตะลำด้วย โอ้อุ้ยโอ้โหวันนี้ดวงดีนะครับผมรู้สึกได้ว่าการที่มัน drop ทางลงแบบรัวๆแบบนี้ มันหมายความว่า ดวงเราดีสุดๆ จริงไหมล่ะ ข้างล่างไม่มีอะไรเลยฮะ หมดละ ไม่มีแร่ครับ มีแต่ทางไม่ขุดเพิ่มนะ เดี๋ยวเมื่อยนี่มันเหนื่อยซะก่อน อันนี้เอาไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน โอเค ไป เฮ้ย อันนี้เป็นทางวนเหรอ โอเค ตรงกลางมีของดีแน่นอน ไม่ดีก็ของเยอะอะ ของแบบเกลื่อนอะ เป็นถังอะ โอเค ต้อง โอ้ยและที่ก็อยากและบูแบบเออดีไปนี้กันเดียวทีนึงทีนึงโอ้โหโอ้โห ก็ใหญ่เลยไอ้กันเจียวเอาแบบไปเถอะมันเป็นจริงอะไรรู้จะเป็นนะตอนนี้เป็น EP ที่แล้วเราไปไม่ถึงจริง โอ้ได้แครอทถ้ำมา ไม่ได้โคมาได้โอ้บานเลยเว้ยโอ้ย เฮ้ยผลประกอบการดีมาก เอาไงดีอ่ะอันนี้ <laughs> ในบล็อกสำคัญ โอเค ทุกคนไปครับ ได้อะไรอ่ะอาวุธเหรอมันเป็นอาวุธแบบใดอาวุธแบบไหนอะไรทิ้งได้บ้างอันนี้ละกัน เอาเหนื่อยเลย อุ้ยโอ้โหอาวุธดี อู้ ดูดิในนี้มีอันนี้ด้วยอ่ะลงไปชั้นหนึ่งแล้วแถม เฮ้ยโห โอเคแถม ไป คือไม่ไหวแล้วฮะ stamina หมด <laughs> stamina หมดแล้วโอเคเราได้กระเป๋าแล้วใช่ไหมวันนี้กระเป๋าแบบกระเป๋าไซส์บิ๊กเบิ้มยังไม่ไซส์กลางก่อนยัดได้เหรออันนี้ยัดได้เหรอครับ มันเป็น โอ้โหเจอละ99เลยเหรอ เก็บไว้ก่อนแล้วกัน ไปกลับไปที่บ้านดีกว่าครับกระเป๋าเต็มด้วยแล้วก็ลงไปที่ชั้น20แล้ววันนี้ เพราะว่า quest เราคือชั้นที่40นะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปอีก10ชั้นดีกว่า จะได้ไม่นี่ ไม่เหนื่อยเกินไปนะฮะเพราะว่าเราต้องแบบว่าปลูกผักอะไรอย่างเงี้ยเอาไงดีอะปลูกเลยไหมทุกคนข้างล่างนี้ผมบอกว่าอย่าเพิ่งปลูกแต่ก็ ถ้าปลูกเลยก็ได้เลยแต่ถ้ายังก็ยัง ไงดีวะเนี่ย ตอนนี้ผมอยากได้อะไรในใจถามตัวก่อนหรือว่าอ๋อนี่ไง ถ้าอย่างนั้นก็ ใช้ตรงนี้ก่อนอ่ะ โอเคก็นี่เลยไงโอเคอันนี้อย่าเพิ่งปลูกเดี๋ยวรอพวกนี้โตจากนั้นเราก็ปลูกทับได้โอเค โอ้ใช่แล้วเจ้านายโอ้ฉลาดจริงๆเลยนะเนี่ย ผมเองก็ยังคิดไม่ได้ขนาดนี้เลย <laughs> นั่นน่ะสินะ ฉลาดจริงเลยปะ ใช้ได้ใช่ <laughs> มันประชดปะเนี่ย ไม่ได้ประชดนะเจ้านายผมพูดความจริง โอ้ยเหนื่อย เอ้าเราตักน้ำเราเหนื่อยด้วยเหรอนี่ก่อนกันนะโอเค วันนี้เหนื่อยแล้วเดี๋ยวเข้านอนเดี๋ยว เข้านอนก็นอนรีบรีบรีบเดี๋ยวพรุ่งนี้ฝนตกแน่นอนดูจากทรงแล้วพยากรณ์อากาศว่าไงครับพรุ่งนี้มีแดด <coughs> สดใส ดูดวงวันนี้โอเควันนี้โชคดีเห็นไหม วันนี้จริงๆเราลงไปถึงชั้นล่างได้นะครับ โคสล็อตมันคิดว่าเป็นแค่กระหล่ำนิ่มๆแต่เท่านั้นใช่ไหมล่ะ ไม่ใช่แค่เธอคนเดียวหรอกที่คิดแบบนั้นน่ะแต่โคสลอที่ดีน่ะเป็นได้มากกว่านั้นน่ะจะต้องใช้กระหล่ำสดๆผสมกับน้ำส้มสายชูและมายองเนสนะเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วฮ่ากรอบอร่อยจริงๆเรียนรู้วิธีทำ โอ้โหโคสล็อต โอ้ยนอนแล้วเหรอเมื่อกี้ยังคุยกันอยู่เลย <laughs> มันนอนไปจังวะ อุ้ยได้2ดาวเหรอ2ใจเลยเหรอ โอ้ ไปจีบใครได้บ้างฮะ <laughs> อันไหนอะไหนคนนี้ไม่เห็นได้เลย ไปทุกคนนอนเนี่ย ราตรีสวัสดิ์ฝันดีโอ้ทำฟาร์มเลเวล3ทำบ้านผึ้งได้แล้ว ทำไอ้นี่ได้แล้ว speed grow แล้วก็ ทำ ท่อลงใต้ดินได้แล้ว โอ้ เงินไหลมาแล้ว <laughs> เงินมาเพียบ นี่ไง2,000แล้วว่ะ เฮ้ยอันนี้โตแล้วเหรอโอ้โหอะไรวะเนี่ยว่ามันเกะกะนะแต่ช่างมันเถอะ โอ้โตแล้วล่ะโอ้ยขอบคุณครับจะได้ไม่ต้องลด <laughs> นี่แน่นี่แน่นี่แน่อันนี้เก็บต้องใช้นี่ที่เกี่ยว ไอ้พวกนี้ไม่อันนี้ขายได้เลยไปขายก่อน อันนี้ขายได้ครับ อันนี้ขาย เอาไปให้แฮร์รี่ ก็ได้ ต้นกระหล่ำ อันนี้ให้คุณปู่ได้อยู่นะแต่เอานี้ให้แล้วอันนี้ขาย <laughs> ใครจดหมายอ่ะสวัสดีที่รัก ฉันรู้ว่าเธอเพิ่งมาเริ่มต้นกับการเป็นชาวไร่ฉันเลยอยากจะให้คำแนะนำนิดหน่อยพืชส่วนใหญ่จะโตฤดูเดียวเมื่อถึงฤดูอ๋อพืชจะตายหมดเพราะฉะนั้นวางแผนดีๆนะ จากย่า เอเวอร์ลินนะครับคุณยายนั่นเองคุณยายโอ้ยหลานโอ้ยหลานรัก ก็ต้องเอาของไปฝากคุณยายหน่อยละ คุณปู่แล้วกันไม่ฝากคุณยายคุณยายไม่เอายายไม่เอาอะไรหรอก <laughs> ไม่รู้ ง่ายๆไม่รู้ นี่อุ้ยโอ้สีทอง อันนี้ขายไปอันนี้เก็บไว้เฮ้ยอันนี้เดี๋ยวเอาไปให้สาวเรา ลีอาชื่ออะไรนะลีอาลีนัท <laughs> ไม่ใช่ลีนัทสาวเราไม่ใช่ลีนัทนะ บ้าจริงเชียว โอ้โหเฮ้ยอันนี้สีทองด้วยอะ แต่ยังไงก็ต้องขายอะดิ เอ้ยอันนี้ <laughs> ต้องเอาไปหยอดไหมไม่หยอดเนาะ โอเคขายเลย รดน้ำครับแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ เพราะว่าเราเหลือไม่กี่ต้นละโยโกะนายจะเอาน้ำได้ไหมเอานี่เอา ขอบคุณครับเจ้านายแหม ดีมากดีมากใครสอนเจ้าเนี่ยดีจังเลยนะ <laughs> โอ้ไม่มีใครสอนแล้วครับผมรู้ด้วยตัวเอง โอเคดีเก่งมาก ขอมือหน่อยสิ ผมไม่ให้หรอก <laughs> โอ้ทำไมไม่ให้เรา โอเคเสร็จแล้วด้วยเพราะว่าที่เหลือผมน่าจะไม่ปลูกเพิ่มเพราะว่าเดี๋ยวจะรอใช้ตรงที่มันเป็น go up หลายเปอร์เซ็นต์อยู่ นี่เราก็ทำได้นะเนี่ยเราต้องมีมอสนะครับมอสกับ ยางผึ้ง กรีดยางครับซึ่งไม่รู้จะไปกรีดที่ไหน โอเค วันนี้เอาของขวัญไปแจกดีกว่า <laughs> ไปทำความรู้จักชาวเมือง ไม่รู้เขาจะชอบไหม แล้วก็ไปลงเหมืองด้วยนะครับเพราะว่า เรา มีว่าจะไปลงเหมือง กันอีกสักรอบหนึ่งเฮ้ยหรือว่าตัดไม้ดีวะ ตัดไม้แล้วกันผมว่าผมตัดไม้ดีกว่า โอเคก่อนจะไปตัดไม้ก่อนนะ ผมว่าผมเปลี่ยนใจแล้วไม่ไปลงเหมืองแล้ววันนี้ เดี๋ยวเราจะตัดไม้ครบ300นะครับเพื่อจะเอาไปยัดข้างล่าง คันจะข้างล่างตรงนั้นนะเห็นไหม เห็นไหม <laughs> จำได้ไหมว่ามันยังมีตรงนั้นที่ยังไม่ได้ยัด นั่นแหละเดี๋ยวจะไปยัดตรงนั้นไป เพื่อที่จะให้มันได้ ของในการ ไอ้นี่ไงผมไม่ได้ลงไปข้างล่างเลยนะเนี่ยตรงทะเลอ่ะ มันน่าจะมีของมา drop บ้างแหละ พอตัดไม้อย่างนี้คนจะได้รู้ว่าเอ้ยจะได้เคลียร์พื้นที่ด้วยครับ ไป ตรงนี้มัน รก จะได้แบบตัดไปเคลียร์ไป โอ้ยตัดไม่โดน เอาแค่ไม้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวหินเดี๋ยวค่อยมาทุบ โอเค เฮ้ยจริงหรือว่าเราควรอัพ เฮ้ย โอเคเดี๋ยวแป๊บนึง เอาอันนี้ไปอัพด้วยโอเค อัพเป็น ที่ตัดไม้ก่อนดีไหมเอ้ยไม่เอาที่ขุดก่อน เอาที่ขุดก่อน แล้วก็ ที่ขุดเสร็จแล้วก็ค่อยตัดไม้ เราจะได้ ไปลงเหมืองได้อย่าง สุดๆจะได้ดีขึ้นไม่ได้สุดๆหรอกก็ดีขึ้นแหละ ไปอัพไม่รู้ว่าตอนนี้มันมีครบหรือยังน่าจะมีพอแล้วแหละเงินเราก็พอแล้ว โอเคอุ้ย ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ เริ่มแล้วเริ่มเติบโตแล้วทุกคนเริ่มเติบโตแล้ว <laughs> เห็นยังเห็นความพัฒนาหรือยังทุกคน ใครยังไม่กดไลค์กดติดตามด้วยนะ เห็นนะเห็นนะ เห็นนะว่ายังไม่กดอ่ะโอเคเรามี300แล้ว เราก็เอาอันนี้อ้าว มันยังไม่ครบอ่ะ มันกำลังหลอมอยู่หรือเปล่าไปทุกคนเดี๋ยวเอามันยังไม่ได้อ่ะมันยังขาดอีกเยอะเลยอ่ะมันยังขาดอีก2อันอ่ะ ผมว่าผมจะไปเดินหาของป่าดูก่อนแล้วกันโอเค <laughs> ไม่มีตรงนี้ไม่มีเลย เอาของไปให้ไอ้นี่ก่อนแล้วกัน อันนี้ให้แฮร์รี่นะครับ ให้แฮร์รี่เราเหลือแค่ให้อีกอันหนึ่งจะได้ขึ้นสามใจเลยเอ้ยหาคุณปู่ก่อนคุณปู่ครับ โอ้นี่มันของจะชอบมากเลยขอบใจเนาะ ฉันไม่ใช่อ๋อช่างคุยนะโดยเฉพาะคนแปลกหน้าอย่าถือสาฉันเลยเอาล่ะ นี่คุณยายนี่อันนี้ผมก็มาให้เหมือนกัน โอ้ดีเลยอย่างนี้ขอบใจนะจ๊ะ เฮ้ย ทิวลิปที่ปลูกเองนะเหมาะเป็นของขวัญน่ารักน่ารักในช่วงฤดูใบไม้ผลิที่สุด ทิวลิปเหรอ อันนี้เหรอเฮ้ย ลีอาอยู่ไหนอะ ผมว่าจะให้ของขวัญทิวลิป คุณสาวชาวบ้าน โอ้เป็นของขวัญที่เยี่ยมมากเลยขอบใจนะ วันนี้ต้นไม้ดูสวยดีนะว่าไหม เฮ้ย แล้วทำไมเธอถึงมาเป็นชาวไร่ล่ะถ้าอยากมีเงินเก็บเยอะๆเพราะมันสมจริงมากกว่าการใช้ชีวิตในเมืองแค่อยากเดินตามรอยปู่น่ะ แค่อยากหนีจากชีวิตเดิมๆนี่อันนี้เลย เฮ้นั่นมันเป็นเหตุผลที่ฉันมาที่นี่เหมือนกันอุ้ย เหตุผลเดียวกัน <laughs> ถ้าแต่เชื่อมโยงกับธรรมชาติมากกว่านี้ โอ้ตายแล้วผมลิขิตเหรอ เป็นเรื่องแล้วไง <laughs> ไปหาแฮร์รี่ไปแอบอยู่ข้างล่าง เราไปข้างล่างนี่ก่อนแล้วกันผมลิขิตเหรอ เป็นไปได้เหรอครับ อุ๊ย อะไรอ่ะ อุ๊ย มี เบอร์รี่ด้วยครับ ผมเพิ่งเห็น โอ้ยแต่อันนี้ไง โอ้โห โอ้โหนี่ไงเอามายัดเลย นี่ ตุ้มตุ้มตุ้มได้ไหม เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยขอยัดสำรวจซ้ายก่อนเอ้ยขวาก่อนแล้วกันไหนๆก็เดินมาแล้ว ลงเลโลเลโอ้ยนี่ไงปะการังเป็นถิ่นมีหอย โอ้ย นี่ โอเค แล้วก็ ยัดได้หมดปะเนี่ย เอ้ยยัดได้อันนี้ยัดได้นะครับ โอเคนี้ยัดได้เอาไว้ข้างล่างก่อน อันไหนยัดได้เดี๋ยวเอาไปยัดก่อนเลยอันไหนยังไม่ได้ขายยังไงล่ะ <laughs> เข้ากระเป๋า เผื่อเจอนะฮะอันนี้เอามา จอบเผื่อเจอหนอนจะได้ขุดเลยโอ้ไม่มีเลยวะ <laughs> ไม่มีเหรอ ไม่เจอปูไม่เจอกุ้งอะไรเลยอะ กุ้งหอยปูปลาเอ้ยไปหาแฮร์รี่ครับไปให้ของขวัญเขา เผื่อเราเขาจะได้เป็นกิ๊กเราได้ มาแล้วแฮร์รี่ ฉันมีดอกไม้ให้เธอเธอน่าจะชอบนะผมมาถ่ายรูปแบบนี้ เอาเนี่ยเอา อาปากค้างนะให้ฉันเหรอขอบคุณ อุ้ยเฮร์รี่ยุ่งกับการถ่ายภาพมากกว่าการสังเกตเห็นคุณอับ จบครับ เมินสุดๆไม่สนใจกันเลยโอ้ยอันนี้ขายได้นะไม่รู้แหละไม่กินไม่อะไรเลยอ่ะคือ มันบวกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรือเปล่า เบิกเยอะอยู่ เบิกบวกเยอะอยู่แต่แบบว่า ก็นะ ขายดีกว่าเยี่ยมโอ้ รวยแล้ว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 อุ้ยมี10กว่าอันเลยอ่ะสวัสดีครับคุณขายหมวกคุณหนูหนูหมวก หนูหมวกมีหมวกมาเพิ่ม แต่เราไม่ซื้อดิมีอีกแล้วอุ้ยมีเยอะเลยอะของป่า โอ้ยวันนี้รวยแล้วครับ บอกเลยว่า คือรวยอะโอ้โห อุ้ยรวยกว่าเมื่อวานอีกอะ โอเคมีปะ มีปะโลภละโลภละ <laughs> ไม่เคยพอไม่เคยพอ อือหือเฮ้ยอย่าเพิ่งกินดิ เอาไงดีอะ ไปข้างล่างกัน ไปข้างล่าง โอ้ยได้สีทองด้วยนะโอ้วันนี้โอเควันนี้โอเคพอใจวันนี้พอใจมาก พอใจสุดๆรวยกันแล้วกลับบ้าน ไปกลับบ้านดีกว่าครับเดี๋ยวเอาของไปขายแล้วก็เก็บของที่เอาไว้ยัดตรงกลางได้ ไม่ได้อัพ pickaxe เลยอ่ะ อุ้ยได้ของนี้ด้วยเหรอเนี่ยอุ้ย ที่บ้านก็มี drop เหรอ ดีจังแล้วรอยบทอะไรอ่ะรวยรวยรวยแล้วก็ไม่รู้ โอ้ฉันกำลัง คิดอยู่ว่าใกล้แล้วล่ะ ความฝันเราใกล้จะเป็นจริงแล้วฟาร์มที่ยิ่งใหญ่ โอ้ยอย่างนั้นเหรอเจ้านาย ผมว่า เจ้านายควรซื้อบ้านหลังใหม่ให้ผมนะ ได้ข่าวว่าเขามีบ้านมาให้ด้วยอ่ะ เหรอไม่หรอก <laughs> จะไม่ซื้อแกหรอกนา หลอกหลอกเดี๋ยวซื้อให้แล้วกัน โอ้ขอบคุณครับเจ้านาย โอ้โหมืดแล้วอ่ะมันยังอัพไม่ได้อ่ะ คือว่าต้องไว้รอบหน้าเลยฮะ เดี๋ยวรอบหน้าอันนี้ไปใส่ด้วยแล้วก็ เอา pickaxe ไปยัดก่อนแล้วก็ อันนี้เอาไว้ติดไม่ได้ลงเหมืองแน่นอนอาจจะตัดไม้แทน อันนี้โอเคครับผมแผนการในวันนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วหลังจากที่เราไปซื้อกระเป๋ามาแล้วก็ไปลงเหมืองให้ถึงชั้นที่30วันนี้ลงเหมืองชั้น30แล้วก็ไป ทำของขวัญยังไม่ได้หาอะไรให้ลีอานี่หว่าถูกแล้ว ไม่หาลีอาครับผมแล้วปีแอร์นี่น่าจะ <laughs> ไม่ได้นะ ลีอาไม่รู้2วันนี้จะหาเจอไหม ต้องไปตกปลาดิ โอเค quest พวกนี้ก็ยังไม่ได้ทำฮะเดี๋ยวทำ quest ลงเหมืองชั้นที่30หลังจากที่เราไปอัพ pickaxe เสร็จก่อน pickaxe ต้องไปอัพวันพรุ่งนี้ เอาอันนี้ไปยัดแล้วก็ตัดบ้านนะครับตัดไม้ที่บ้าน โอเคเรายังเหลือ stamina นิดนึงเดี๋ยวขอยัดตัดไม้ก่อน ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมเดี๋ยวก็จะเข้านอนพร้อมกับเงิน 2,000 ที่มีติดตัวตอนนี้นะโอ้โหร่ำรวยมากพรุ่งนี้เป็นไงพรุ่งนี้แดดใสเหลือเกิน พยากรณ์การดำรงชีพ เฮ้ยนี่ไงเขาบอกเรื่องเกี่ยวกับที่เราเข้าสู่การดำรงชีพ salmon berry โอเคในพุ่มไม้ที่ผ่านมา อุ้ยเต็มไปด้วยเมล็ดเล็กน้อยที่จำ โอ้ สำหรับรายได้เพิ่มอะ <gasps> จะบอกว่าเราจะมีรายได้เพิ่มอะ โอเคครับผมก็วันนี้น่าไม่มีอะไรแล้วขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผมใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมยังอยู่นะซีรีส์นี้ เดี๋ยวน่าจะมีคลิป เกมอื่นมาคั่นบ้างแต่ว่า คลิปนี้ก็ยังเล่นอยู่ ก็หมายถึงเกมนี้ก็ยังเล่นไปเรื่อยๆอยู่นะครับผมยังปี5ปี6ปี7ปี8ปี9ปี10โม้ไปงั้นแหละแค่ปี2ก็เลิกแล้ว <laughs> หยอกหยอก เอาให้สุดเอาให้สุดไปทุกคน ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับไป ดูสิว่ากำไรของเรานั้น 2,300 โอ้ งอ <laughs> ไปดีกว่า